สวัสดีทักทาย วันนี้ก็เดินหาของกินอีกแล้วทุกคน ตามหาของกิน วันหยุดก็ต้องกินใช่ไหมทุกคน รู้ไหมว่าวันนี้เซฮายอ่ะ ได้อะไรมากิน นี่ทุกคนแมวเยอะไหม นี่ เมนูขนมกับลูกชิ้น นี่ออเดิร์ฟนะ ออเดิร์ฟระหว่างการรอกินข้าวเย็น วันนี้ก็เลยจัดหนัก หิว หิวมาก หิวด้วย ก็เลยจัดเต็มกำลัง จัดมาหลายอย่าง หลายไม้ ขนมหวาน ทุกคนเดาได้ไหมว่าวันนี้เซฮายจะกินกี่ไม้ บวกด้วยขนมหวานด้วยนะ วันนี้มีขนมสอดไส้ จัดสอดไส้มา เนี่ย ดูให้ดูอีกรอบนึง นี่ เยอะไหมโอ้เยอะไหมทุกคน นี่แหละสิ่งที่เซฮายชอบ อดออกกำลังกาย เพื่อมากิน นี่ทุกคน เท่านี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวเซฮายขอตัวไปกินก่อน บ๊ายบาย